นั่นที่ก้มเนี่ยคน ก้มได้ข่อยสองเที่ยเลย
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับพบพ้อกันคือเก่าครับคนรักวัวควายครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็อยู่กับคอกควายอารดานะครับซำสูงนะครับของฮ้อยขวัญเฮานี่ล่ะครับพี่น้องครับ เอาเปิดคลิปด้วยเบิ่ง แม่ใหญ่ๆนะครับเนาะแม่ใหญ่กินหญ้าเนาะครับ เดี๋ยวกินหญ้าให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้องครับนี่ กินหญ้าให้พี่น้องเด้อนี่ เอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไป พ้อกับฮ้อยขวัญเลยครับสวัสดีครับฮ้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอยากตัวครับนายฮ้อยครับ
สี่ตัว
สี่ตัว
ตัวที่ห้าติดแล้ว
นะครับไปแล้ว
ปล่อยลงซ้ำ
ไปลงแล้วครับเนาะไปแล้วไปก่อนแล้ว
ครับ นอกรอบ
ไปก่อนแล้วนะครับเนาะเอา
ครับ
หิวหญ้าด้วยนี่พูดนะ
เอา เนี่ย
รถถังใหญ่
ของไงของไง
ของใหญ่รถถังใหญ่เนาะ
ครับ อันเห็นสวงกลนๆนี่เป็นหยังเด้อ
นี่แม่นี่ ครับ
เพิ่นคืน
มันขึ้น
ครับเพิ่นว่ากินคืนแบบว่ากินหญ้ากินน้ำเลยล่ะ
โอ้เพิ่นเลยจะส่งจักหน่อยเนาะส่งบกๆจักหน่อย
ครับ แมนครับปฏิว่าควายเจ้ามาจ้อยแท้ปฏิว่า
<laughs> ส่งบกจักหน่อยเนาะน้อยเนาะ
ครับ เพิ่นว่ากินเพิ่นว่ากินหญ้ากินน้ำนี่แหละอาการ
ครับ
ของควายขึ้นเนี่ยสังเกตครับ ครับ
เพิ่นขึ้นนะครับ
แล้วผสมแล้วเด้
ขึ้นแล้ว ผสมแล้ว
ผสมหันนี่
ผสมอาหารเนาะครับเนาะ
ครับ
ขึ้นแล้วผสมให้แล้ว
ผสมไปแล้วหมอมาตรวจท้อง
ใส่ หยังไว้ครับบาดนี้
เบิ่มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้าน
ครับ
เนาะครับใส่เบิ่มพันล้านไว้เนาะครับเนาะ
ไป ของแท้
ของแท้
ครับผสมอยู่น้ำผมนี่ละตัวนี้
ผสมเอง
ครับนี่ตัวนี้ผสมเอง
ผสมกับ หมอมาผสมเองกันเนาะครับเนาะ
ครับผสมเอง
ครับหมอมาผสมให้นะครับเนาะผสม
บ่เป็นผสมเองเด้หมอมาผสมเอง
หมอผสมให้บ่แม่นเอาเองมันบ่ <laughs> เอาไว้
บ่เป็นเอาเองเด้บัดสิว่าห้วยควันเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่ติมันสิว่า
เจ้าเป็นไปทั่วจังติ
<laughs>
หรือว่าเจ้าเป็นไปทั่วแท้เนี่ยฮ้อยขวัญอยู่ว่าที่เอาเนาะครับแม่นี่เนาะครับ
ครับ เนี่ย ตาแต้มแก้มจ้ำเด้
นี่เนาะครับ
นั่นมึงเอา
มึงหน้ามึงตาก่อนเนาะ
ครับ
ครับมึงหน้ามึงตาก่อนนะครับ หน้าตาเขา
ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ครับ
นี่จำอยู่เนาะครับ
แม่นเนี่ย หูพร้อมเด้ครับหูพร้อม
ได้ไปได้เนาะ
หูไปได้
เพิ่นไม่รู้จักโตแล้วนะห้อยประมาณลูกเพิ่นนี่
ลูกเพิ่นนี่ข้อมูลกะได้มาเพิ่นว่า3ตัว
เพิ่นประมาณ3ตัวเนาะ
ครับ
มีมาแล้วประมาณ3ตัว
3ตัวครับ
ประมาณ3ตัวมา3ตัวเนาะ
แม่นเพิ่นว่าเด้
มี ครับ ตัวที่4คันติดได้ท้อง
เจ้าของเพิ่นว่า ตรงนี้ซี่กับผสมไว้ในท้องครับ
ครับถ้ามันติดเนาะ
มัน บ่เฒ่าเด้3ตัว
ครับ ก็ถือกำลังใจลงนิ่งสิ
เพิ่นว่า กะ6ปี6ปีบ่เฒ่าเด้ครับ
ก็ถือว่าเป็นกำลังสิใจลูกนิ่งลูกยังที่เขาเจ้าว่าเพราะว่าเรื่องประมาณนี้
กะ สิว่าจังซั่นก็ได้ก็แล้วแต่ตัวของมัน
เนาะ เนาะครับเนาะ
ครับเบิ่งมะพร้าวเพิ่นนะครับผม
ปลูกเผาใหญ่นะห้อยเนาะ ปลูกเผาใหญ่เนาะครับพี่น้องครับ
มะพร้าวใหญ่
เอา
ครับนะ เบิ่งแข้งเบิ่งขา
นี่เอา เบิ่งรอบๆเพิ่นเนาะเพิ่นย่างให้เบิ่งเนาะครับ
เพิ่นโอ้ท้องเพิ่นอ้างเห็นหลามใหญ่อยู่นี่นะครับแม่บอก
ของทางไร
ถ้าบ่ซีเรียสเรื่องเขาเรื่องหยังกันนี่ ไว้เลี้ยงเอานอเหนียวนี่
เพราะมันสูงแล้วสูงอะไรก็ห้อย
สูง139
สูง 139บวกลบเนาะครับเนาะสูง139บวกลบแม่นี่เนาะครับ
บวกลบ ครับ
ผสมให้แล้วเรียบร้อย
ครับ
ผสมให้แล้วเรียบร้อยเนาะครับแต่ว่าเพิ่นขึ้นที่แค่ห้อยไม่ได้ส่วงไปห้อย
เพิ่นขึ้นนะเพิ่นบ่กินหญ้ากินน้ำเด้
ก็เลยส่งบุกจักหน่อยเนาะส่งทรงบุก
ครับนี่ละอาการของควายเป็นสัตว์
ครับ
ให้เราสังเกตจุดนี้นำ บ่แม่นว่า บ่มันขึ้น
เป็น จอยๆติมันขึ้นมันตีจั่งใดสังเกตติ
บ่ ครับ บ่บางตัวก็เลี้ยงไว้เพิ่นขึ้นเงียบ
โอ้เพิ่นขึ้นเงียบ
ครับขึ้นเงียบก็บ่รู้จักเดะก็ว่าแต่เพิ่นหมัน
ครับ
ครับที่จริงเพิ่นบ่ได้หมันดอก คือว่าเราจับสัตว์บ่ได้ซื่อเวลาเราเลี้ยงเพิ่นขึ้นเงียบเราก็บ่รู้เพิ่นบ่คืองัวเดะ
ครับ
ถ้าบ่มีควายเถิกอยู่คอกนี่ ก็แทบสิบ่รู้ล่ะบางตัวครับ
อืมต้องเอาควายถึกน้อยๆไว้ก็ได้เนาะไว้จับสัตว์เนาะ
ครับ ครับ
หรือว่าอยากลงทุนจักหน่อยก็ให้หมอมาเบิ่งเนาะ
แม่น
หมอมาจกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจกเบิ่งสาวเบิ่งเนาะครับ
คือตัวนี้คือ อาการเพิ่นก็ บ่กินหญ้าบ่กินน้ำเดะมื้อวานนี่
เหินจั่งซี้ติเหินเป็นเหินติ
มื้อวานนี่ครับเพิ่นมีแต่เบิดเบิดแล้วเพิ่นก็เอ้าคือเป็นแบบนี้
ครับ
ก็ให้หมอมาล้วงเบิ่ง
อืม
ครับ
มาล้วงเบิ่งจั่งรู้เนาะ
เพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ออกเดะ
ครับ
บัดนี้ล้วงหมอล้วงออกไปเข้ามาน้ำออกมา
ครับ
ก็ตรวจ
โอ้ไปตรวจเบิ่งครับ
รังไข่ ครับตรวจรังไข่ก็หมอว่ามันพร้อมผสมแล้ว
พอตรวจเบิ่ง
ครับ
ตรวจเบิ่งรังไข่อิหยังก็ดีเบิดเนาะบัดนี้เนาะก็เลยผสมติจะได้ผสมพร้อมขึ้นพอดีติ
แม่นก็จั่งได้ผสมครับเนี่ย ครับ
พร้อมผสมพอดีก็เลยผสมเพิ่นแล้วนะครับ
ครับ
ใส่เบิ่มไว้แล้วนะครับเนาะ
เบิ้มพันล้าน
ใส่เบิ่มพันล้านนะครับไปแล้วนะครับ เอาให้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะครับเนาะให้ชัดเจนให้เชื่อถือได้นะครับ
เอา ครับ
ให้พี่น้องนะครับ เอาเบิ่งรถเบิ่งหางเพิ่นจักหน่อยครับ
เอา
เบิ่งจากหางเพิ่นจักหน่อยเนาะเพิ่นให้เต็มปานใดเนาะแต่เพิ่นถ้า
หา ก็
เต็มแล้วก็สิเต็มแบบมันเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งแข้งเบิ่งขานมเพิ่นเนาะครับ กินหญ้ากำลังกินหญ้าเนาะฮ้อยเนาะ
กำลังกินหญ้า
กำลังกินหญ้าเพราะว่าเพิ่นกำลังกินหญ้า
หิวเด้เพิ่นหิวเด้
ครับ ก็บาดบางเที่ยก็สิตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ตกน้ำเลี้ยงอยู่ครับตกน้ำเลี้ยง
น้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะครับเนาะแต่ว่าก็
ถ้าเต็มมากอะโอ้ใหญ่อยู่ครับ
หม้องใด หม้องใดหญ้าหลายๆดีๆก็เอาไปใส่เนาะ
แม่น
เอาบอกราคาหน่อยฮ้อยเนาะ
ราคากะ ตัวนี้79คะแนน
79คะแนนเนาะนายฮ้อยเนาะ
ครับ
ครับผม79,000 บาทพอไปพอมา
ต่อได้
ต่อได้คือเก่า
คือเก่า
ต่อได้คือเก่า
ต่อบ่ได้บ่อย่าซื้อ
นะครับ ครับสโลแกนคือเก่าเนาะ
ครับ คือเก่าหั่นล่ะ
สโลแกนคือเก่าต่อได้คือเก่านะครับ
เจ้าคือเว้าทาแน่ว่าต่อบ่ได้อย่าซื้อ
<laughs>
นี่มันก็เว้าเล่นกันซื่อๆหรอกครับ
เอาเหรียญซื้อดอกเนาะครับเนาะเอาเหรียญซื้อดอกเนาะพี่น้องครับต่อรองได้คือเก่า
ครับต่อได้คือเก่า
ครับ นะครับ
คันต่อบ่ได้เป็นตัวปลอม
ครับต้องต่อได้ดินะครับต่อกันจนได้พู้นล่ะเนาะ
ทนได้
ต่อจนได้พู้นล่ะพี่น้องนะครับ
บ่ได้เป็นตัวปลอม
นี่พี่น้องนี่คือว่าเขาบ่ได้กินหญ้านะครับ
ครับ
นี่เพราะเขาจะเพิ่งกิน
นี่เขาเพิ่งสิกินครับเนี่ย
เขาเพิ่งกิน นี่คือว่านี่แหละ มันเขาว่ามันตัวบ่ได้เนาะของมันนี่เนาะ
ตัวบ่ได้หรอกครับ
นี่ตัวไว้เลย
ก็เบิ่งเอาครับ
นะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับ
ก็เบิ่งเอาก็แล้วแต่มัก
ถ้ามักแบบนี้นะครับ
ครับ
เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ
ครับ
ถ้ากินแบบเต็มอิ่มเต็มที่เต็มๆนี่ก็บ่ต้องเว้าหาต้นคมใหญ่ของเขาเนาะ
แล้วแต่มักบ่ครับก็เบิ่งเอา
นะครับเนาะนี่ๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาแม่ต่อไปนะครับเนาะ
เอาตัวนี้ครับเบิ่งตัวนี้
แม่นี่ก็
เนี่ยอยากได้แม่
โอ้บักมะนาวอิหยังก็มะนาวตัดตินี่บักเวอร์ตัดติ
เอ้ยบักเวอร์ตัดเนี่ยเอาเบิ่ง
นี่แม่นี่เนาะครับนี่
เนี่ย
แม่นี่ สูงเลยจังห้อยนี่
อันนี้สูง131บวกลบ
สูง131บวกลบเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ บวกลบไป
นะครับเนาะ
ว่าตอนวัดมันเพิ่นดิ้น
เป็นดินเนาะ
ครับเพิ่นตื่นใหม่เด้ โต
แม่นี่เนาะครับแม่นี่เอา นะครับแม่นี่ นะครับมีลูกมาแล้วจากตัวนะห้อยประมาณนี้ครับแม่นี่
ตัวนี้น่าสิมีมาแล้ว2ตัว
ประมาณ 2ตัวเนาะ
ครับ แมน
แม่นี่เนาะครับ ผู้ใดมักไทยดีๆจังซี่มักไทยใหญ่ๆบักเบือตัดจังซี่เนาะครับ
นี่แหละครับเพิ่น ถามหาหลายอยู่แบบเอาไทยจังซี่ล่ะอ้วนๆจังซี่ล่ะฮ้อยขวัญ
โอ้ถ้าเป็นอ้วนๆทรงนี้ติ
ครับ
น้องหมูนี่ล่ะน้องหมูคนนี้นะครับ
น้องหม
น้อูงหมูนะครับเนาะนมนะครับมึงนม นะครับแม่นี่เนาะครับ
นะนี่ตัวนี้
หางเพิ่น
หน้าเขาสวย
เขาสวยเนาะแม่ครับเบิ่งตาแต้มนะครับ
เบิ่งหน้าเขาเพิ่นเนี่ย ตาแต้ม
ตาก็แต้ม
ตาแต้มชัดเลยครับ
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำ ครับ
แก้มจ้ำนะครับ
เขาสวยเด้เนี่ย
นะครับเขาเปิดสวยนะครับ
เบิ่งหูครับหูงอน
มัน
ครับเนี่ยหูงอนเด้อ
ฟอนล้ำเนาะ
ครับฟอนลาม
หูเพิ่นนะครับเนาะพี่น้องนี่
ครับ
โอ้พี่เสือจับบักใหญ่เลยตาเพิ่นนี่
แม่นครับเห็นชัดเลยครับ ล่างบ่เกี้ยงมาได้ขี้ต้ม
เอาบ่เรียกข้างในในห้อยบาดนี่ตรวจแล้ว
เอา ตรวจแล้วครับท้องว่างพร้อมผสม
เรียบ ท้องว่างพร้อมผสมเนาะ
บ่มีซีด
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหา บัดนี้ว่า
นะครับ
หมันบ่ ก็คือว่าล่ะครับมันอยู่นำผู้เลี้ยงว่าสิสังเกตมันจั่งใด
สังเกตอาการของเขาเนาะเบิ่งเขา
ต้อง เอาใจใส่ครับในขั้นตอนของการเป็นสัตว์
เอาใจใส่เขานะครับสังเกตการจับสัตว์ของเขาแม่น
ก็จับสัตว์ครับบ่แม่นว่า
ครับ
ก็บ่รู้ว่าวิธีการสังเกตหรือว่าวิธีการเบิ่งแบบใด
ครับ
ก็สิมาเหมาแต่ว่าหมันควายอ้วนหมันบ่ มันบ่แม่นครับมันก็บ่เสมอไปหรอกครับ
บางคนเลี้ยงดีหลายกับ <laughs> อ้วน
ก็คือ เอายกตัวอย่างเห็นควายในฟาร์มบ่
อ๋อ ครับ คืออ้วน
มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยครับ
คืออ้วนคือบ่หมันแม่นบ่
มันคือบ่หมัน
นะ
ครับ
เขาเอาใจใส่เนาะ
นั่นคือเพิ่นเอาเลี้ยงแบบเอาใจใส่
ดูแลอย่างดี
ดูแลดีครับก็คือนำผู้เลี้ยงครับ
นะครับ ครับครับ
ก็สรุปว่า มันก็ขึ้นอยู่กับผู้เลี้ยงส่วนมากควายมันบ่หมันหรอกเพราะว่าควายมันคืองัว
ครับมันยาก
มันขึ้นเงียบครับ
มันยากเนาะแต่ว่าเขาเงียบเขาเงียบๆเป็นเงียบๆเนาะ
แม่นครับ ก็ต้องเข้าใจจุดนี้นำบ่แม่นว่าหมันบ่หมันบ่
เออ
อ้วนก็มีแต่สิตีความว่าเพิ่นหมันก็บ่แม่นนะครับ
เนาะ โอ้ยพี่น้องนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับตั้งแต่ก็
ครับอันนี้เว้าแบบชัดๆให้กันรู้จักเลย
ครับ เบิ่งกันไปเลยเนาะชัดเจนไปเลยเนาะ
ครับ เพราะว่า
จังบ่สงสัย
แม่นครับถ้าควายมันบ่มีปัญหาภายในนี่คือมันมีลูกได้
ครับ
ครับ
อยากให้ดีให้ตรวจทางในเบิ่งแต่ว่าตอนนี้เขาตรวจแล้ว
ตรวจแล้วครับ
ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ ตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างดีหมอเขารับประกันนะครับ
นี่ มันสิว่าฮ้อยขวัญมื้อนี้เจ้าคือเว้าเอาจริงแท้พันว่า
<laughs> สง
บ่ครับก็เห็นบ่ก็เห็น
พี่น้องสงสัยเนาะพี่น้องสงสัย
เม่นมา ก็เห็นเม่นมาว่าหมันบ่ครับหมันบ่จังซี่นะผมก็ต้องชี้แจงให้ฟัง
ครับพี่น้องสงสัย เนาะ
ว่าเป็นจังซี่จังซี่ล่ะครับ
ครับชี้แจงจะได้เข้าใจเนาะจะได้เข้าใจนะครับจะได้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะ
ครับ
เอา
จะได้เป็นได้เข้าใจแล้วก็เป็นความรู้ให้กับพี่กับน้องเนาะครับ
<laughs> ครับก็เป็นความรู้นำกับวิธีสังเกตก็แล้วแต่ที่พิจารณาเอา ครับ
ให้สังเกตดีๆเนาะเวลาเขาสังเกตดีๆเนาะครับ
ครับ ต้องเอาใจใส่เพิ่นนำบ่แม่นว่า เห็นเพิ่นบ่ขึ้นก็มีแต่บอกว่าเพิ่นหมันแต่ที่แท้เพิ่นลักขึ้น
บางเที่ยก็บ่ บางเที่ยก็ขึ้นแบบเงียบๆบางเที่ยก็บ่กินหญ้าบางเที่ยก็ร้องหอเนาะ
ครับ ครับ ครับ
บางเที่ยก็ข่มผู้อื่น
แม่น
ข่มตัวอื่น
ครับ
บางเที่ยก็น้ำออกเนาะครับเนาะบางเที่ยก็น้ำ
แม่นแต่ถ้า มีควายเถิกน่ะก็สิรู้เลยล่ะ
ครับถ้าให้ดีก็มีตัวค่อยเพิกตัวน้อยๆเป็นซี้เนาะ
ครับ
ตัวน้อยๆเอาไว้นะครับเอาไว้จับสัตว์เนาะครับพี่น้องครับ
เอาย่างให้เพิ่นเบิ่งก่อน
โอ้ มักแม่จั่งซี้เนาะใส่แบบนี้นะครับทรงแบบนี้เนาะครับ
หางลำลามอ้วนๆท้ายบักนาวตัด
ครับมักแบบนี้เนาะครับพี่น้องครับ
ครับเนี่ย
เอาเรื่องราคาแหน่ฮ้อยนี่
ราคาสิครับ
ราคาแหน่
ราคาตัวนี้65คะแนน
65,000
ครับ
65,000ติฮ้อย
ครับ
มันถูกมันแพงนี่มันถูกหรือ
ก็แล้วแต่สิพิจารณาครับ
มันส่งถูกจั่งใด
ครับ
ก็ราคาพอไปพอมาเนาะราคาพอไปพอมาให้พี่น้อง
ก็พอไปพอมาผู้เพิ่นเอาไปเลี้ยงก็เพิ่นเลี้ยงแล้วยามเพิ่นขายก็เพิ่นให้เพิ่นมีกำไรนำ
ครับให้ผู้พี่น้องเพิ่นเอาไปนะครับ
บ่แม่นว่าเอาสุดหูสุดตาสุด
ครับ
อันนั้นไปยามเพิ่นอยากขายก็ขายขาดทุน
ครับ
ก็
ให้พี่ให้น้องนะครับให้พี่ให้น้องบางเทื่อนะครับ
สิเลี้ยงไปหยังเนาะ เลี้ยงขาดทุนนะว่าซั่น ครับ
ให้พี่ให้น้องไปเลี้ยงก็ให้เพิ่นได้กำไรต่อไปเนาะ
แม่น
เราก็เปิดต่ำๆไว้นะครับเปิดต่ำๆไว้พอเพิ่นพอไปพอมาได้นะครับ เอาพี่น้องนั่น นี่ก็คือความอ้วนของเขาคือกินหญ้าเก่งคือกันแม่นี่
กินหญ้าเก่ง
เนี่ย
แต่นี่ก็คือว่าเป็นหยังคืออ้วน
เออนางอันนี้กินหญ้าเก่ง
ครับ ปากเป็นไง เอา
อ้าว
ตัวนี้มันหลายตัว
ตัวต่อไปครับหลายตัวหลายตัวหลายตัวมันสิหลายโดนเวลามันสิมาคือฝอยแท้ว่าจัง เอ้า ฝอยหลายใส่ฝอยหลายที่เนาะพี่น้องครับมื้อนี้ กับบรรยากาศฟ้าครึมๆนะพี่น้องโอ้ฝนตกนะครับเด้อ ฝนตกมาแต่เช้ามื้อเช้านี่ครับ บ้านทั้งพี่บ้านพี่น้องตกบ่น้อเนาะครับเนาะ ฝนดีเด้อปีนี้ครับปีนี้ นะครับ มื้อเช้าก็ตกเบิดมื้อ
เอา
มาลูกหลามาลูกหลามานี่ เบิ่งหญ้าหญ้ากำลังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นี่เพิ่นหัวแต่มาบ่ได้ตื่นกินปานใด เอา
ทรงอันนี้เนาะเพราะว่าเขาตื่นกินจักหน่อยเพราะว่าเขามาใหม่เนาะครับเนาะพี่น้องครับนี่
ครับ ครับเอาเนี่ย
เอาแม่นี่เนาะครับ สูงไหนนะฮ้อยแม่นี่
อันนี้สูง136บวกลบ
สูง136 เนาะครับ
ครับ 36 37พุ่นละแต่เฮาก็ตี36ไว้
ผม โอ้36ไว้เนาะตีต่ำๆไว้เนาะ
ครับ ต่ำๆไว้ครับ
136 137เด้อพี่น้องครับนี่ครับแม่นี่เนาะครับ
แม่นี่ยาว
มีลูกมาแล้วเนาะฮ้อยเนาะ
มีลูกมาแล้ว
แยกลูกไปนะครับ
สองตัวครับ
มาแล้ว
มีลูกมาแล้วสองตัว
มีแล้ว2ตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
มีลูกมาแล้ว2ตัวเออแม่นี่ครับ
เนี่ย ไปเนี่ยครับ
อยากกินหญ้าหรือยังไงเรื่องนกนี่เนาะให้ ครับแม่นี่เนาะครับกับแม่นี่นะครับ
คนเล่มนี่บ่แน่เด้ตัวนี้ก็ได้
มันสิขึ้นอีกทีนะฮ้อย
บ่แน่ครับนี่ก็คือว่าเอาสังเกตไว้ก่อน
ครับ
ครับ
สังเกตเบิ่งอาการเนาะ
ครับเพราะว่าเพิ่นหุ่นเด้
สมหนสมหอใส่ตัวผู้ติตัวผู้น้อยทั้งพุ่นเนาะ
ครับจะเปิดใส่ตัวหน่อย
ตัวผู้น้อยทั้งพุ่นเพิ่นเจ้าเลี้ยงตัวผู้น้อย
ครับ เห็นคอเพิ่นว่ามีขนว่าแม่นว่าเพิ่นเป็นเหี้ยนเป็นหยังเด้
บ่แม่นเนาะ
เวลาเพิ่นกินหญ้าในห้างเห็นไหม
โอ
เพิ่นหะไม้เด้ขนเพิ่นขาด
้ มันหะไม้
ครับ
พอมันหะไม้เนาะ
แม่น
พอมันหะไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เนี่ย ยาวๆสูงๆครับ
ผู้ใดมักใส่แบบนี้เนาะ มักใส่แบบนี้นะครับสูงๆยาวๆนะครับไปผสมกับพ่อดีๆนะครับใหญ่ๆเนาะครับ
ไว้
ก็ใหญ่ได้อีกไปจั่งซี้เนาะ
ครับผม
เพื่อจะให้ลูกใหญ่ๆได้อีกนะครับแม่นี่นะครับแม่นี่นะครับ หาเบิ่งตาเดียว แม่นี่นะครับหางเพิ่น
หางงามครับ
หางเพิ่นเด้อเบิ่งหางเพิ่นนะครับ
หางเพิ่นงามอยู่
หางงามอยู่นะครับนมสวยเนาะครับ
ครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อย
หันน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ
ครับนมสวยเด้
นมเพิ่นสวยเนาะมันสมต้นแม่
ครับ นมสวยนะ
นมสวย
ผ่านการดูดมาแล้ว
ผ่านกระดูดแล้วเรียบร้อยเนาะ
ครับ แม่น เนี่ยมันเป็นหุ่นๆตัว
ใกล้สิขึ้นแล้วเนาะฮ้อย
ก็สงสัยอยู่ ก็ขึ้น
ทรงนั่นเนาะ
แม่น ถ้าขึ้นแล้วก็สิผสมให้แล้วหรอก
เดี๋ยวรอให้เบิ่งอีกจักหน่อยหรือจั่งใดเนาะถ้าเกิด
ก็ ต้องรอเบิ่งก่อนครับ
ครับรอเบิ่งนะครับ ถ้าพี่น้องเอาไปก่อนก็ไปผสมเอา
ครับ
นะครับถ้าพี่น้องเอาไปก่อน
ถึงเพิ่นเพิ่งมาเพิ่นก็บ่ทันได้ลึงปานใด
มาใหม่
ครับ มันมาใหม่
มาใหม่เนาะครับมันได้ลึงกว่าหมู่ปานใด
ครับ ยาวเด้ ช่วงน้อยช่วงเพิ่นน้อย
ได้ยาวได้ยาว เลี้ยงเตรียมง่ายติเพิ่นว่าเนาะครับ
นี่ลักษณะนี้เพิ่นสิกินน้อยๆดอกกินน้อยๆแต่บ่จ่อย ช่วงเพิ่นน้อย
เต็มไว
ผู้เฒ่าพาว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าเนาะเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าเด้อนี่ครับ
เนี่ยครับ
กินหญ้าเก่งซุแม่เด้อพี่น้องเด้อกินหญ้าเก่งซุกัน
เก่งคือกันครับ เพียงแต่ว่าหม้องที่เพิ่นอยู่แต่ที่แรกนั่นมัน บ่ค่อย
เจ้าเลี้ยงเขาเจ้าเลี้ยงในหางเบิ่งท่าเนาะเพื่อว่าคอเบิ่งคอเบิ่งอันนั้นมันหักเนาะ
เพิ่น ครับเพิ่นก็สิอาจบ่ค่อยได้ปล่อย
เพราะว่าขนมันโป่งแหม
ครับหญ้าบ่ค่อยหลายสถานที่บ่เอื้ออำนวยจั่งซี้นะ
อืมครับ
เว้าง่ายๆว่าบ่อุดมสมบูรณ์ปานใด
แม่นบ่หญ้าบ่ดีปานใดเนาะ
เพิ่นก็เลยตกน้ำเลี้ยงครับ
เบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นจัง อ๋อนี่พี่น้องครับ มักแม่นี่แบบนี้เอาไปเนาะครับ
สูง136บวกลบ
136บวกลบนะครับกินหญ้าเก่งๆนะครับส่วงน้อยๆจั่งซี้เต็มง่ายอิ่มง่าย
ครับ ครับ
สนุกก็อิ่มเดะนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นกินโอ้กินหญ้าบ่เคยหน้าจักบ่เคยกินหญ้าบ่เคยหน้าเที่ยแหม นะครับแม่นี่นะครับ เอา ราคาเท่าไหร่ฮ้อย
ราคาเปิดตัวนี้70คะแนน
70คะแนน
ครับต่อได้อีกคือเก่า
ต่ออีกคือเก่า
ครับ
ไป 70,000 เนาะ
เปิดไว้70,000
เดี๋ยว70,000 แม่นี่เพราะว่าเพิ่นสูงจักหน่อยก็ให้ราคาไปตามความสูงเพิ่นเนาะ
ครับ ไปตามต้นโตเพิ่นนั่นละเพราะว่า
ครับ
เอาพี่น้องคือสิรู้จักอยู่ดอก
เออ
เอามักตัวใด
ต้องโตจักหน่อย ไป
ก็จัง
โทรมาเนาะ
พิจารณาเบิ่งครับก็
ครับโทรมาโทรมาพี่น้องโทรมา
คือเก่านั่นละ
ครับ กินหญ้าดีนะครับแม่นี่กินหญ้าดีนะพี่น้องแม่นี่
นี่
ของแปลก
ของแปลกสายอนุรักษ์
ของแปลกสายอนุรักษ์สำหรับผู้ใดชื่นชอบ เอาไปไว้บ้านไว้อนุรักษ์ไว้หรือเอาไปเป็นพันธุ์เนาะ
อนุรักษ์ไว้ บางเที่ยกะ มีเพิ่นก็โทรมาก็อยากได้ไปไว้นำร้านอาหาร
ครับ
ร้านอาหารร้านกาแฟจังซี้นะ ก็อยากได้แบบนี้
เออ
ครับอย่าลูก
เพิ่นอยากได้หาอยากได้เนาะอยากได้เป็นแบบนี้สายพันธุ์แบบนี้
ครับ
สายบางระจัน
บางระจัน
นี่แหละครับ
เนี่ย
นี่แหละไอ้ท้องเป็นนี่คือชี้บัดนี้
ฮู้เลยครับฮู้
โอ้
ควายลักษณะนี้มันสิฮู้จ้ะ เนี่ยมันสิฮู้
แต่ว่าเนาะพุ่น เอามักสายเขาสายเนาะครับเนาะสาย เพิ่นสูงเท่าไหร่นะฮ้อย
สูง135ครับ
สูง135เนาะครับเนาะ
บ่แม่นตัวน้อยๆเด้
สูง135เนาะครับแม่นี่นะครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่เด้
สูง135
อ้วนพร้อม
ประมาณลูกจะโตขึ้นหน่อยบุญย้ำบ่นี่
ลูกก็บอกว่าถือก็บ่ได้บ่มีข้อมูลเด้ตัวนี้
ตอนนี้บ่มีข้อมูลเนาะ
ครับ
บ่ต่ำประมาณ4-5ตัวถึงได้บ่
ก็เบิ่งเอาครับ
เนาะ4-5ตัวเนาะ
ครับแต่ว่าแขวมันยังดีๆอยู่
โอ้4-5ตัวเขียวมันดีๆอยู่เนาะ
ครับ
ก็โอเคอยู่เนาะ
ผสมแล้วเด้
ผสมแล้ว
ผสมเมื่อวานนี่
ผสมวันนี้เนาะ ใส่หยังไว้ฮ้อยนี่
เก้าเจริญ
ใส่เก้าเจริญ
ครับ
โอ้ผสมเก้าเจริญนี่ครับตัวนี้
เก้าเจริญไหมเมื่อวานนี่ครับ
โอ้ถ้าแม่นลูกออกมาก็บ่แน่เนาะความสวยเนาะเพราะว่าได้เขาแบบแม่อาจจะเป็นเขาแบบสายอนุรักษ์เนาะ
ไปอนุรักษ์
ใส่เก้าเจริญ
ครับ
ผสมวานนี่
เมื่อวาน
นี่ครับแม่นี่เนาะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักแบบนี้เนาะครับเนาะเอาไปอนุรักษ์ต่อไปเนาะครับ นี่ครับ นี่สายแบบนี้เนาะครับเนาะสายเขาสายนี่นะครับสายเขาสายอ่างเนาะครับ
อ่าง อ่างเลิกเด้อ้วน นี่ ควันเพิ่นตกสวงปะ ตกสวง
มักสายเขาสายอ่างเนาะครับ มักแบบนี้เนาะ
นี่ ผมบอกวิธีสังเกตจริงๆเวลาเพิ่นเป็นสัตว์
สังเกตเนาะ
จิ้มเพิ่นสิบวมเด้บางตัว
โอ้นี่เพศเพิ่นเนาะ
ครับเอาไว้ว่าเพศเพิ่นนั่นละเอายังไง
ครับ ครับ
ครับเพิ่นสิบวมแดงเด้
นั่นน่ะบวมๆอยู่นะครับเนาะ
เนี่ยครับ
โอ้มันบวมแดง
บวมแดง
โอ้บวมแดงชัดเจนเลยเนาะ
แม่นครับคือตัวนี้มันเห็นชัดครับ
บวมแดงชัดเจนเนาะครับ ตัวนี้มันเป็น
ตัวนี้มันชัด
บางตัวเนาะพ่อเนาะ
เป็นบางตัวครับถ้าตัวเห็นชัดสิเห็นชัดเด้
บางตัวนี่ชัดเจนเลย
ครับ
นะครับนี่ครับแม่นี่นะ มาลูกขอให้เขาดูนะครับให้พี่น้องเบิ่งแน่นะครับนี่มันจะเป็นแดงๆบวมๆจังซี่นะครับ
เนี่ย บวมครับ
เพิ่นขึ้นนะครับ
คือมันขึ้นครับแล้ววันนี้
เพิ่นขึ้นแล้ว
ตัวนี้คือน้ำจะออกไม่เห็นเลย
โอ้แม่นี่ออก
แม่นครับ
น้ำออก
แม่นนี่คือตัวที่มันเห็นชัดครับ
โอ
ตัว้ที่บ่ชัดก็คือบ่เห็น
ครับ
ก็มีอาการตามคือจังเว้าให้ฟังต้นคลิปละ
ครับ เขาก็ต้องสังเกตเนาะครับสังเกตบางตัวก็มีน้ำออกมาเนาะ
แม่น ครับ
แม่นี่มีน้ำออกมาเลยชัดเจนเลยก็เลยผสมให้เขาแล้ว
ครับ
ผสมให้เขาเลย
สมแล้วเก้าเจริญ
ก้าวเจริญเนาะ ใส่เก้าเจริญ
สูง135
สูง135นะครับแม่นี่สูง135บวกลบนะครับใส่เก้าเจริญไว้เมื่อวานนี้วันมือหนึ่งเนาะ
บวกลบ ครับ
นี่เป็นยังแดงอยู่
นี่ผสมยี่ห้อ
นะครับ
ผสมยี่ห้อ
ผสมอยู่คอกเลย
ครับ
ผสมอยู่คอกเนาะครับเนาะ ผสมเองไอ้หมอหมูเก่าของเรานี่นะเนาะ
ผมเอง กับหมอมีหมอประจำ
หมอผู้เก่าหมอประจำเขานี่แหละนะครับหมอขอนแก่นเขานี่แหละนะครับ
ครับ
เอาแล้วคลิปนี้ก็
ราคาตัว <laughs> จี้เหรอเจ้าจี้เหรอจี้เหรอ
ราคาดิโอ้ยเนี่ยสิมันจะเซามันจะเซาแต่เนาะ ราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคาเปิดไว้ 60 คะแนน
60,000
ครับ
ไป 60,000เนาะครับเนาะ
ครับ
60,000ก็ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้คือเก่าครับ
กินหญ้าดีครับ
ครับ
<laughs> กินหญ้าดีครับนะครับต่อรองได้คือเก่า
กินหญ้าดีกินหญ้าดีเรียกว่ากินหญ้าเก่งทุกตัวครับ
นะครับ ทุกคน อันนั้นก็ตอนนี้ผมได้หนาอยู่พุ่น
แม่น
พุ่นนะครับ กินหญ้าดีเด้อพี่น้องเด้อ กินหญ้าดีนะครับ เอาไปเลี้ยงกัน โอเคอยู่นะครับ
เอา ตามคลิปนี้กะ
ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน
ไว้ส่ำนี้ก่อน มันสิยาว
มันสิยาว 19 นาทีแล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับน้องฮ้อยนะขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ